สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับผมมีความรู้เพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับ ยางพารานะครับ มาบอกกับท่านผู้ชมครับว่า หลายท่านนะครับที่ทำสวนยางอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเจอปัญหาที่ว่ายางพาราในช่วงที่ยางพาราผลัดใบนะครับ เราสามารถหยุดกรีดหรือว่าเราสามารถกรีดต่อได้ไหมนะฮะ อันนี้คือเป็นปัญหาไอ้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเจอกันบ่อยนะครับบางท่านอาจจะรู้นะครับว่าเราควรจะหยุดกรีดยางนะฮะบางท่านที่ไม่รู้ก็คือ อาจจะกรีดต่อไปนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมมีคำตอบให้ท่านผู้ชมครับ โดยปกตินะครับของวงจรธรรมชาติของต้นยางพารานะครับ จะมีของช่วงที่เข้านะครับเป็นช่วงฤดูผลัดใบ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงของหน้าร้อนของแต่ละพื้นที่ซึ่งแต่ละพื้นที่นี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มันจะมี ตรงที่ผมอยู่นี่ครับพื้นที่ที่ผมอยู่นี่จะเป็นของจังหวัดบึงกาฬนะครับไอ้ตัวนี้ยางของต้นยางที่นี่นะครับ ทางพื้นที่ของภาคอีสานส่วนมากนะครับ ยางจะเริ่มใบเหลือง จะเริ่มผลัดใบก็คือประมาณเดือนธันวานะครับแต่คือช่วงแรกๆนะครับ ทางของภาคอีสานโซนภาคอีสานเลยนะครับ ทางบึงกาฬทางอีสานตอนบน ส่วนมากนะครับ ยางจะเริ่มใบเหลืองก็คือประมาณเดือนพฤศจิกา อันนี้คือเริ่มจะใบเหลืองแล้วใบเหลืองเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในช่วงนั้นนะครับ เดือนพฤศจิกาธันวาไอ้ตัวนี้คือหน้าฝน จะหมดแล้ว ยางเขาก็เลยขาดน้ำนะครับ ก็คือจะเข้าฤดูผลัดใบนะครับ เร็วกว่าปกติ หรือว่าเร็วกว่าทางภาคอื่น แต่ทาง อีสานตอนบนนะครับ ตรงนี้นะครับประมาณเดือนพฤศจิกานะครับ พฤศจิกาธันวานี้ก็ยางจะเริ่มใบเหลืองแล้วนะครับ พอเข้าช่วงเข้าช่วงเดือนมกรามกรานี้ก็คือยางจะเริ่ม ผลัดใบแล้วนะครับ ก็คือใบเขาร่วงจะร่วงหมดแล้ว ซึ่งการผลัดใบของยางแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ บางบางพื้นที่ก็จะมีอยู่ในช่วงประมาณเดือนมีนานะครับ มีนาก็คือจะเข้าสู่ช่วงของฤดูแล้ง ซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ยางผลัดใบ โดยอาการของที่ยางผลัดใบนะครับ โดยใบยางจะมีสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะร่วงหล่นจากต้น อันนี้คือเป็นสัญญาณเตือนแล้วนะครับ ก็คือเตือนให้เจ้าของสวนให้ท่านผู้ชมนะครับ ควรจะหยุดกรีดยางในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากอะไรฮะ เนื่องจากว่า เป็นช่วงที่ยางผลัดใบ หรือว่า ยางทิ้งใบนั่นเองต้นยางนะครับจะไม่มีใบสีเขียวเพื่อการสังเคราะห์แสงทำให้นะครับต้นยางนะครับจะต้องเคลื่อนย้ายอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือน้ำตาลจากใบแก่นะครับ ไปเก็บไว้ที่ลำต้น ไปเก็บไว้เพื่ออะไรฮะก็เพื่อนะครับจะสร้างใบนะครับ เอาไว้เวลาใบที่เขาแตกขึ้นมาแล้วก็จะเอาไปสร้างใบนะครับ อีกทีหนึ่ง ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าต้นยางเขาจะไม่มีใบสีเขียว เพื่อเป็นการสังเคราะห์แสง แล้วก็เป็นการผลิตอาหารสังเคราะห์แสงของเขานะครับ ในกระบวนการที่เขาผลิตน้ำยางก็คือเขาจะไม่มีใบ ทำให้ต้นยางนะครับ ต้องเคลื่อนย้ายอาหารนะครับ ที่เป็นแป้งหรือว่าน้ำตาลจากใบแก่ไปเก็บไว้ที่ลำต้น เมื่อนะครับต้นยางเริ่มแตกใบอ่อนอาหารนะครับที่ต้นยางเก็บไว้ที่ลำต้นจะถูกนำนะครับไปสร้างใบอ่อนนะของต้นยางในช่วงนี้นะครับผมถึงบอกท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องไปฝืนกรีดนะครับกรีดยางเลยนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนว่าเราไปแย่งอาหารของต้นยางนะฮะส่งผลนะครับให้ต้นยางนะครับไม่เจริญเติบโตเต็มที่ ทำให้นะครับต้นยางไม่สมบูรณ์ มันจะมีผลกระทบต่ออายุการกรีดยางของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทบต่อน้ำยาง ต้นยางนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีๆนะครับใส่ปุ๋ยบำรุงแล้วก็หยุดพักหยุดกรีดเขานะครับในช่วงที่ที่เราที่เขาผลิตใบอ่อนไอ้ตัวนี้นะครับต้นยางจะอยู่กับเราประมาณ สามสิบ หรือ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับสำหรับการอายุของต้นยางแต่ถ้าเราไปทรมานต้นยางนะครับโดยการไปแย่งอาหารของเขานะครับต้นยางของเรานะครับจะให้น้ำยางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึง ยี่สิบห้า ปีอันนี้สูงสุดแล้วนะฮะยี่สิบห้า ปีอันนี้เพราะฉะนั้นนะครับเราควรจะ หยุดกรีดยางในช่วงที่ยางผลัดใบหรือว่ายางทิ้งใบนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับก็คือการที่เราฝืนในช่วงที่ยางผลัดใบหรือว่าแตกใบอ่อนจะเป็นช่วงที่ต้นยางไม่สามารถสังเคราะห์แสงอาหารได้เต็มที่ มันก็คือจะส่งผลให้ต้นยางนะครับไม่สมบูรณ์แล้วก็จะเป็นการทรมานต้นยาง อาจจะทำให้ต้นยางนะครับเกิดอาการเปลือกแห้งอาการเปลือกแห้งนี้ก็คือเอ่อ เป็นแล้วไม่หายนะครับท่านผู้ชม อาการที่ยางเกิดอาการเปลือกแห้งนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากรีดแล้วไม่มีน้ำยาง บางพื้นที่เขาจะเรียกว่ายางหน้าตายอันนั้นนะครับผมอันนี้จะเกิดขึ้นในระยะเวลาสองปี สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับอันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะครับเกษตรกรทั่วไปก็เลยว่าเออไม่เป็นไรก็เลยกรีดไปเรื่อยๆแต่ในกรณีนี้นะครับ ถ้าเราหยุดได้จริงๆอันนี้ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมควรจะหยุดกรีดนะครับเพื่อ เป็นการพักต้นยางพารานะครับให้สะสมอาหารไปหล่อเลี้ยงใบอ่อนนะครับเพื่อสร้างความเจริญเติบโตแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาใส่ปุ๋ยบำรุงต้นยาง แล้วก็ค่อยกลับมากรีดได้อีกช่วงหนึ่งเราจะกลับมากรีดยางอีกช่วงหนึ่งได้ช่วงไหนนะครับก็คือจะอยู่ในช่วงที่ใบยางที่แตกใบนะครับเจริญเติบโตเต็มที่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับให้เราสังเกตยังไงนะก็คือให้สังเกตที่ใบยางถ้าใบยางมีความเขียวเข้มอันนั้นคือ พร้อมกรีดพร้อมให้น้ำยางเราแล้วนะครับผมแค่นั้นเอง แต่มันจะมีในกรณีนะครับผมอันนี้คือเข้าใจ ท่านผู้ชมเหมือนกันนะครับว่า ถ้าเราหยุดกรีดยางในช่วงที่ยางผลัดใบนะครับในช่วงที่ยางผลัดใบ หรือว่ายางทิ้งใบนะถ้าเราหยุดไปเลย ไอ้ตัวนี้นะครับเข้าใจนะครับว่ามันมีรายจ่าย รายจ่ายต่อเดือนของเราในค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอะไรจิปาถะนะครับต่อเดือนมันเยอะแต่ถ้าเราหยุดกรีดยางเลย ก็คือจะทำให้เราไม่มีรายได้นะครับอันนี้คือทั่วๆไปนะครับอันนี้เคยได้ยินมาเหมือนกันว่า ต้นยางตายได้นะครับแต่คนตายไม่ได้นี่ก็เลยฝืนกันไปเพราะว่าถ้าสมมติต้นยางตายนะครับเราสามารถปลูกใหม่ได้แต่ถ้าคนตาย อันนี้มันปลูกใหม่ไม่ได้นะครับทดแทนกันไม่ได้นะครับ บางท่านก็เลยยังฝืนกรีดอยู่แต่ถ้านะครับ เรา ปิด หน้ายางไม่ได้จริงๆนะครับเรายังกรีดอยู่นะครับอันนี้ผมก็เลยจะมีวิธีนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมครับว่าวิธีการกรีดยางในช่วงที่ยางผลัดใบ เราจะมีวิธีกรีดอย่างไรนะครับอันนี้ผมขอแบ่งเป็นสามช่วงแล้วกันนะครับท่านผู้ชมสามช่วงคืออะไรฮะก็คือจะแบ่งเป็นสามช่วงคือมันจะมีของยาง ช่วงที่แรกนะครับจะเป็นยางใบยางเริ่มร่วงจนถึงร่วงหมดช่วงที่สองครับก็จะเป็นยางที่ว่าต้นยางเริ่มแตกใบใบอ่อนนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่สามอาจจะเป็นยางใบแก่ แล้วก็ใบกลางกลางแก่กลางอ่อนนะครับไอ้ตัวนี้นะครับก็คือจะแบ่งเป็นสามช่วงอย่างนี้ สำหรับการกรีดยางในช่วงสามช่วงนี้นะครับมันจะไม่เหมือนกันครับท่านผู้ชม ในช่วงแรกนะครับช่วงแรกระยะที่หนึ่งเลยใบยางที่เริ่มร่วงจนถึงร่วงหมดเนี่ยฮะอันนี้คือเรากรีดปกติได้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับในช่วงที่สองต้นยางครับ เริ่มแตกใบอ่อนอันนี้แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับกรีดหนึ่งเว้นหนึ่ง กรีดหนึ่งเว้นหนึ่งหมายความว่าเรากรีดหนึ่งวันนะครับแล้วก็พักหนึ่งวัน นะวันรุ่งขึ้นเราค่อยไปกรีดอันนี้คือกรีดหนึ่งเว้นหนึ่งนะครับสำหรับในระยะที่สามเนี่ยนะครับที่ว่าเป็นใบยางกลางแก่กลางอ่อนคือเรากรีดหนึ่งเว้นสองทำไมต้องเว้นสองครับเพราะว่าช่วงนี้ เขาต้องการ แป้งต้องการน้ำตาลนะครับไปเลี้ยงใบ มากที่สุดเพราะว่าตอนนี้ใบยางเริ่มเยอะแล้วนะครับช่วงนี้เราก็เลยต้องต้องพักสองนะครับกรีดหนึ่งพักสองอันนี้ก็เป็น วิธีการ แนะนำท่านผู้ชมแบบง่ายๆนะครับก็คือในกรณีที่ว่าเราไม่สามารถหยุดกรีดยางได้นะครับอันนี้แค่นั้นเองแต่ก็มีอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่อยากจะมาแชร์ให้ท่านผู้ชม ฟังกันนะครับว่าหากที่เราหากเราทำแบบนี้นะครับก็คือเอ่อ ที่เรากรีดยางสาม สามช่วงแบบนี้นะครับ นอกจากจะเราจะมีรายได้แล้วนะครับก็ยังมีข้อดีอีกประการหนึ่งก็คือคืออะไรครับคือการลดดอกนะครับลดดอกออกผลของต้นยาง ก็คือจะช่วยไม่ให้ต้นยางนะครับเขาออกหมาก ออกลูก อันนี้คือถ้านะครับต้นยางออกลูกนะครับมีลูกติดลูกมากเกินไปนะครับ น้ำยางของเขาก็จะส่งไป เลี้ยงลำต้น จะส่งไปเลี้ยงที่ผลของเขานะครับอันนี้ก็คือจะให้ เวลาเราเปิดกรีดนะครับจะให้ทำให้น้ำยางได้น้อยโอเคครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาฝากกับท่านผู้ชมกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับตรงนี้นะที่ผมบอกไปนะครับลองเอาไปใช้กันดูลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลตอบรับยังไงนะครับคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ